Toyota Fortuner อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายแก้อาการสะเทือน ลดอาการโคลง สมรรถนะหนึบนิ่งขับขี่อย่างมั่นใจ Toyota Fortuner ติดตั้งโช้คใหม่โช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ มาพร้อมระบบวาล์วออโต้ควบคุมให้สปริงดีดตัวช้าลงลดลง เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง โช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ ควบคุมให้สปริงดีดตัวช้าลงลดลง ส่งผลทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งส่งมายังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร เราทำการติดตั้งโช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube คู่กับสปริงคิง ความสูงเท่ากับ standard เดิม แต่เพิ่มเติมความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง ลดอาการสะเทือนลดอาการเหวี่ยงลดอาการโคลง โช้ค Bilstein เหลืองคู่กับสปริงคิงในรถ Toyota Fortuner เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง เจ้าของรถจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลและเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ควบคุมรถได้ดีขับขี่อย่างมั่นใจ Toyota Fortuner อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนลดอาการเหวี่ยงลดอาการโคลง โดยโช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube คู่สปริงคิง นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆนึกถึงเมิร์สี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด บริการอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ช่วงล่างรถยนต์ทุกชนิด Toyota Fortuner อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายโดยโช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube คู่กับสปริงคิง นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายลดอาการสะเทือน ลดอาการเหวี่ยง ลดอาการโคลง สมรรถนะหนึบนิ่งขับขี่อย่างมั่นใจ Toyota Fortuner ทุกรุ่นทุกโฉมนุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายโดยโช้ค Bilstein เหลืองคู่กับสปริงคิง ด้านหลัง Toyota Fortuner ติดตั้งโช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน โช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube โช้คแบบ monotube เป็นโช้คแบบกระบอกเดี่ยว ลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์วออโต้ ระบบวาล์วออโต้ของโช้ค Bilstein เหลืองจะทำงานทันทีที่สปริงดีดตัวโช้ค Bilstein เหลืองจะเพิ่มแรงหน่วงเองอัตโนมัติ แรงหน่วงจะทำงานสัมพันธ์กับการดีดของคอยสปริง คอยควบคุมให้สปริงชะลอการดีดตัวช้าลงลดลงทำให้อาการสะเทือนส่งไปยังห้องโดยสารลดลง Toyota Fortuner ติดตั้งชุดช่วงล่างใหม่โช้ค Bilstein เหลืองด้านหลังคู่กับสปริงคิง โช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube คู่กับสปริงคิงด้านหลัง Toyota Fortuner และรถ Toyota Fortuner ทุกรุ่นทุกโฉม นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง ควบคุมรถได้ดีขับขี่อย่างมั่นใจ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆ นึกถึงเมิร์สสี่คูณสี่บริการอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ช่วงล่างรถยนต์ทุกชนิด Toyota Fortuner ทุกรุ่นทุกโฉม อยากอัปเกรดช่วงล่างใหม่โช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube สามารถติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆหรือสปริงแต่งไม่ว่าจะเป็นสปริงคิงสปริงออสซี่หรือสปริงไอบักนุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนลดอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่งโช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube แก๊สผสมน้ำมันที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ควบคุมการดีดของช่วงล่างได้ดีทำให้ผู้โดยสารนุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย Toyota Fortuner นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายแก้อาการสะเทือน แก้อาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่งโดยโช้ค Bilstein เหลืองคู่กับสปริงคิงสนใจติดต่อเมิร์สสี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ด นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆนึกถึงเมิร์สสี่คูณสี่